Sponser by GT Game Store
โอเค เอานะครับ สวัสดีครับผมกาโพผม newzkung กับเกม Bully นะครับ Scholarship Edition นะ เป็นเกมที่ ออกแนวเกรียนๆนิดนึงนะครับ อาจจะไม่นิดแหละ ก็ bully ตามชื่อแปลว่านักเลงนะครับ หรือว่าอันธพาลหรือว่าคนที่ชอบแกล้งนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นเรื่องราวของเด็กน้อยมุ้งมิ้งน่ารักคนหนึ่ง ที่หัวเกรียนๆค่อนข้างเกรียนทรงนักเรียนเกรียนมากๆ แล้วก็ชอบแกล้งคนอื่นไปทั่วเลยโดนย้ายมาที่โรงเรียนนี้นะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ รวบรวมคนหัวเกรียนไว้มากมาย จะเป็นยังไงเริ่มโอเค เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้น ในขณะที่ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันอัดหรือเปล่า เพราะว่า ขวาบนคำว่า <laughs> ปุ่มอัดผมหายไปแล้ว โอเค ขอต้อนรับสู่บูโวตนะครับ
Jimmy, please say something.
จิมมี่ พูดอะไรสักอย่างสิตัวเธอ โอเค คุณแม่ที่แต่งหน้า
James?
What?
อย่าง จัด
Who are you? Mom, I thought you told me never to talk to strangers.
หรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ป้าคนหนึ่งไม่
Like I said before, Jimmy, please be nice to your new stepfather.
แน่ใจ ทาตาม่วงชมพู พริ้งเชียวให้ตายเถอะคุณพระช่วย โอเค แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ อะไรบูบูสักอย่างหนึ่งนะครับ
Okay, rich guy. I love it that you're twice as old as my grandfather and you're fat and bald.
เนื่องจากเราเป็นนักเรียนที่ สังเกตจากหัวแล้ว มันเกรียนขนาดไหน
That's enough! I've had it with you, you little brat!
เสียงอาจจะดังไปหน่อยผมก็ไม่ค่อยผมว่าปรับลำบากช่างมันขออภัยด้วยแล้วกันนะ กราฟิกเกมนี้ก็ใช้ได้เลยนะ
You've upset your mother.
ใช้ได้จริงเหรอ
I've got half a mind to beat you.
ไม่ขอพูดถึง แล้วกัน
Half a mind is right. Suddenly he realizes.
I can't believe you, you little monster.
ยังคง ทะเลาะกับอี
We'll deal with you when we get back from our honeymoon next year.
ป้านี่อยู่นะครับ อีป้าคิ้วม่วงคิ้วชมพูคนนี้ และ intro ยังคงดำเนินต่อไปโดยที่ผมไม่รู้ว่ามันอัดหรือเปล่าด้วย คุณพระช่วย โอเค ก็ให้ชมภาพโรงเรียนที่เราจะได้พบเจอนะครับ แหลกนะเนี่ย แหลกใช้ได้เลยเกมนี้ ไซส์ขนาด เกมโอเค
Here we are, boy.
เรามาถึงแล้วนะครับ ที่ โรงเรียนเกรียนเทพ
Bullworth Academy.
รวบรวมเด็กเกรียนมามากมายนะครับ ซึ่งผมอาจจะมาพูดใหม่อีกรอบ หนึ่งโอเคพ่อ
Have fun, Jimmy. I'll think of you from our cruise ship.
ไม่ใช่รู้ ว่าไม่รู้พ่อหรือ ลุงนะครับที่เมื่อกี้นี้ที่ขับรถมาก็เกรียนเช่นกันดูจากทรงผมได้
Whatever.
ถ้าใครดูไม่ทันย้อนไปดูใหม่ได้นะครับทรงผมพ่อเกรียนใช้ได้เลย อาจจะโอเคมาถึงโรงเรียนนี้แล้วนะครับอาจหรือเปล่าไม่ค่อยแน่ใจ ช่างมันต่อก็นะโอเคเอาเป็นว่าเรื่องราวก็คือ กับผมคนนี้ มีนามว่าจิมมี่หรือมีจิมทุย
Mom, why'd you marry that phony? What is wrong with you?
ก็อย่าง ที่เห็นทรงผมของเขาเกรียน ได้ใจมาก
I can't believe this.
และถูกส่งมาที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ
You must be the Hopkins boy.
Huh?
แกคือฮอปกินใช่ไหม
Where'd you come from?
We've been expecting you.
เราคาดหวังไว้เธอ
Welcome to Bullworth Academy.
มา ที่ มาเรียนที่ Blue World Academy Fantasia นะครับ
I'm sure you'll be very happy here.
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้านะจ๊ะ
Very happy indeed.
จะไปเคยคว้า เอามาดังใจ
Anyway, I can't spend my life waiting around for naughty little boys.
ฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
I've got a man to make happy.
จะเป็นพลังที่อยู่ในแสงไฟ
The headmaster is expecting you, Hopkins, in his study.
ป้ามันจะพูดทีว่า อ่ะ
Okay.
ป้าจะพูดอะไรก็แล้วแต่ป้าแล้วกันนะไม่สนใจ
His study is over there, boy, in the main building.
ข้าพเจ้าเกรียนอยู่แล้วจะโอเคปะ
Don't keep Dr. Crabblesnitch waiting.
แล้วชี้ไปไหนเนี่ย
He's a brilliant man. Brilliant.
ป้าเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้านะจ๊ะที่นี่คือ Blue World Fantasia ถุย Academy โอเคก็เป็นเราก็มาอยู่ในโรงเรียนนี้แล้วนะครับ เรียนรู้การควบคุมจิมมี่นะครับ Move Control อ่านไม่ทันเว้ย <laughs> Analog Input Jimmy will move at different เดี๋ยวนะ โอเค ภารกิจแรกของเราคือการไปที่ Principal Office ก็คือห้องผอ.นะครับไปทำไมวะเราทำผิดอะไรเราก็เพิ่งมาโรงเรียนนี้ครั้งแรกเองเลยนี่นะโอ้โหละนี่ก็มุนใช้ได้นะ <laughs> โอเค ขอดูมุมสูงหน่อยนะครับ โอเคสวัสดีฮัลโหลมีการรับน้องใหม่ด้วยเหรอเนี่ย อะไรแต่ละคนไม่เกรียนเลยอ่ะเราเกรียนกว่าเยอะเข้าใจหรือเปล่าต่อยกันเปล่าต่อยไงกดไงวะ <laughs> ต่อยกดไงวะเดี๋ยวนะ ต่อยกดไงวะ อะไรอะเธออะไร ไม่อยากมีเรื่องนะจ๊ะพอดีกดปุ่มต่อยไม่เป็นอ่ะกดไงวะ <laughs> ต่อยไงวะ ศึกษาวิธีใช้มัน <laughs> control สักครู่นะครับ เงือบเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อต้อง alternate ซ้ายใช่ไหม อ่ะศึกษาวิธีใช้นะครับ <laughs> วิธีเล่น มี melee attack left shift โอเค ตีระยะใกล้โดยการกด left shift sprint sprint เหรอ sprint คืออะไร left alternate เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ โอเค มีตีระยะใกล้กับ sprint แล้วกันนะ อ่าฮะ อย่าเพิ่งมาสิ ขอ warm ร่างกายก่อนได้ไหม ใจเย็นใจเย็นโอเค กด shift ต่อย โอเค shift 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 โอเค alternate อะ alternate alternate ไม่มีอะไรช่างมันโอเค พร้อมแล้วจ้าเด็กเกรียนจะมามีเรื่องแล้วนะจ๊ะโอเคค่อยๆย่องไปค่อยๆค่อยๆย่องไป ค่อยๆย่องไป หาเรื่องคนอื่นไปทั่วเลยเหรอจ๊ะหันหลังใช่ไหมอ่ะตุ๋ยที่ตุ๋ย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 นั่นแหละเอออย่างนั้นแหละโหดปะล่ะเฮ้ยอย่าสิอย่าลุมกันดิพระเอกเขาลุมได้ตัวร้ายลุมไม่ได้เข้าใจหรือเปล่าเข้าใจหรือเปล่ามาวันแรกก็มีเรื่องเลยเว้ยไม่เป็นไรฟัดซ้ายฟัดขวาอย่าละไนกาฟัดโลดาเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์อย่าอาจารย์อย่าอาจารย์อย่าอาจารย์โอ้ กดอะไรอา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  บีบไข่อาจารย์ทีนึงลาก่อยเดี๋ยวนะกดวิ่งกดอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ศึกษาปุ่มไม่ไม่โอ้อย่าพึ่ง อ๋อจะวอดนี่มุมกล้องอะไร วอดแต่มุมกล้องเปลี่ยนมุมกล้อง โดนจับตั้งแต่วันแรกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ เดี๋ยวก่อนสิศึกษาวิธีเล่น แป๊บไม่ได้หรือไง วันแรกก็เงือบเลยขอเวลาสักครู่นะครับพอดี มันกดปุ่มชูด้วยการกด alternate ผมเลยไม่ค่อยชิน <laughs> งงมากเลยเคเอาใหม่นะมีรีโอเคมีวิ่งไหมวิ่ง run run ไม่มี run <laughs> what the no run วิ่งกดอะไรวะ sprint เอ้ย sprint ใช่ปะ เห็นนะความเร็วต่างกันปะ เออใช่กดวิ่งโอเคไม่เอาอย่ามาสู้กับเขาเขาไม่ไหวแล้วให้คราวหน้าเจอกันใหม่นะโอเค ก็ <laughs> ขอหยุดพักการเรียนสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปหาทำภารกิจในการไปหาผอ What the hell อะไรจีบสาวกันอยู่จีบกันอยู่นะจ๊ะ เยดอะไรอ่ะมองหน้าเขาทำไมจ๊ะตัวเธอ เราจีบเธอได้เปล่า <laughs> เราจีบเธอได้เปล่า เป็นไงล่ะบีบไข่ได้เปล่า <laughs> อย่ามองหน้าฉันอย่างนั้นสิ โอเคช่างมันเราไปต่อแล้วกันนะอย่าทำอะไร มากเกินไปแล้วกันนะโอเคเราจะมองที่แผนที่นะครับจะมีจุดกากบาทสีเหลืองๆอยู่คือเป็นจุดที่ ทำภารกิจของเราต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคกด R <laughs> ขอศึกษาเกมสักครู่นะครับพอดีไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน <laughs> เคยดูคนอื่นเล่นนะครับโอเค if the x is on the different floor โอเคจะมีลูกศรขวาบนนะครับจะมีรูปสามเหลี่ยมก็คือเป็นชั้นบนชั้นล่างนะครับถ้าหงายขึ้นก็เป็นชั้นบนนะครับ ถ้าหงายลงก็คือชั้นล่างก็คือเราต้องไปอันนี้ขึ้นอยู่ก็คือเราต้องไปข้างบนนะเพื่อที่จะหาจุดตำแหน่ง x ตรงนี้นะครับก็คือห้องผอ.โอเคมาเรามารายงานตัวกับผอ.แล้วนะครับสวัสดีผอ.
Hello there, ma'am.
เอาคนเดิมปะวะ <laughs> หน้าตาเหมือนเดิมเด้เลยคนที่บอกว่าจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าอ๋อไม่ใช่อ๋อเมื่อกี้เลขาใช่ไหมเนี่ย
Ah, yes. So you must be Hopkins.
แกคือฮอปกินใช่ไหมเนี่ย อ่ะยืนขึ้นเลย
Uh-huh.
What?
<laughs> ไม่ใช่ละ
Uh-huh. What?
I meant yes, sir.
ใช่ ครับ
Very good. Now let me see.
ไหนดูสิ
You've done a lot of naughty things, haven't you?
เด็กเลวมาก
Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff.
ตบเด็กเตะหมาฆ่าผู้หญิง ฉี่ ใส่ห้อง
Oh, I'm scared of you, Hopkins.
ฉี่ใส่กำแพงบ้านแกนี่มัน เลวมากเลยนะเนี่ย
Come on, give me a break.
Yes, I've never met a boy like you.
ไม่เคยเจอเด็กอย่างไงมา ก่อนเลยอ่ะ
Never in all my life. Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered.
แกนี่ มันเด็ก เลวสุดในปฐพีนี้เลยอ่ะ
Tell me, why should I waste my time on you?
ดูหัวแกสิเกรียนชัดเจนแจ่ม แจ้งเลยอ่ะ
I don't know.
แล้วไงอ่ะเกรียนแล้ว ไง
Because it's my calling. It's what I do.
สำหรับโรงเรียนนี้คือ โรงเรียน รวบรวมเกรียนอย่าง
You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you, at making you into respectable members of our community here at the Academy.
พวกนาย แต่นิสัยให้เรียบร้อยโอ เคปะ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมแปล นรก อยู่เพราะว่าผมฟัง แปลนาทีไม่ได้
I've got a good feeling about you, boy.
แล้วคงไม่ทำแบบ
A feeling you and I are going to be great friends.
<laughs> คนอื่นที่มา นั่งแปลทีละอันไม่ไหวจริงๆ
You keep that nose clean, boy, or I shall clean it myself. Miss Danvers, are you back yet?
อะไรวะ
Yes, headmaster.
เลขามาเสิร์ฟน้ำเฉยเลย นี่มันเลียขาชัดๆเลยนี่นะ
And I got your tea.
You are good to me, Miss Danvers.
No more than you deserve, headmaster.
Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired.
โอเค ก็ผอ.ให้เลียขา
Certainly, headmaster.
พาเรา ไปชมโรงเรียนนะครับ
Come along, boy.
จะได้ไปดูว่า
I haven't got all day.
มีที่ตีหลีที่ไหน บ้างทุย
And boy, remember, you will have a clean nose, so keep it clean,
ทำไม จมูก ฉันมีอะไรกันแน่
or we'll clean it for you.
ผอ. บอกให้ทำความสะอาดจมูกให้เรียบร้อยครับ <laughs> ทำไมเหรอจ๊ะจมูกฉันมีอะไรเหรอจ๊ะ
So here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers.
What the hello โอเคก็ นี่ การอธิบาย Academy นี้ นะครับว่ามี ห้องร้องเพลงห้องซ้อมดนตรีทุย
Real scum. And that old creep thinks he can tame me?
<laughs> มี อะไรบ้างนะครับ
We shall see, My friend. I only give people what they have coming to them.
ก็ฟังแบบ ผ่าน <laughs> ทะลุ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปนะครับ โอเค เริ่ม chapter 1นะครับ สร้างเพื่อนแล้วก็ศัตรูใหม่ enemy เลยเหรอ โอเค ให้ไปที่ห้อง boy dorm dorm ก็คือหอพักชายนะครับ โอเค มีคนใหม่ได้นี่ใครฮัลโหลเป็นเพื่อนกับฉันไหมตัวเธออันนั้นอะไรอะ อะไรอะ <laughs> What the what อะไรของเธอเนี่ยเธอทำอะไรฉันงงหมดแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย rubber band ฮะ มีเก็บอะไรด้วยเดี๋ยวนะเมื่อกี้โอ้โห เมื่อกี้อะไรแล้วทำไมเธอไม่รู้ซิปนะ <laughs> นี่มาอะไรโรงเรียนนี้ เมื่อกี้มีคนถือกล้วยแล้วก็ทำท่าโยคะอยู่แล้วผมก็เงือบ แล้วก็เจอ คนที่
I just get so
ช่างเถอะผมงงหมดแล้ว โอเคก็ตามภารกิจแล้วกัน เห็นนะกด shift เพื่อต่อยกด alternate เพื่อวิ่ง <laughs> ต้องจำให้ได้นะครับมันเป็นจุดสำคัญของเกมนี้เลยคือการ หลบหนีการถูกไล่ตามของเรา พลพรรครักเอ่ยทั้งหลายนะครับ โอเคขอทำตามภารกิจทั่วไปก่อนแล้วกันนะ โอเคสวัสดี เฮ้ยกดอะไรวะเมื่อกี้นี้ อ๋อคือกด alternate แล้วกด shift ใช่ไหมเป็นการพุ่งใส่โอเคไหนต้องลองต้องหาเหยื่อละ คนไหนที่น่าสนใจน่าสนใจ น่าจะเหมาะกับการลอง โอเคครับเล็งเป้าแล้ว รับนะไม่โดนอีกชิ ขออีกรอบหนึ่ง ต้องโดนให้ได้เล็งเป้าแล้วรับนะ ไปแล้วกูไปเลี้ยวกูไปเลี้ยว อย่ามาจับต้องตัวเขานะอย่ามาจับเขานะ วิ่งหนีเร็วๆเลยนะ อย่ามาตามตัวเขานะเธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยเอาเหนื่อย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  ลาก่อนเราคิดถึงพวกเธอทุกคนนะจะวิ่งตามกันมาเป็นขบวนเชียวลาก่อน อ้ายยังตามมาอีกวัดเดวัดเดอย่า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 อาจจะเอา ไม่นึกว่าจะวิ่งตามมาอีกแล้วเนี่ย แม้ระบบเกมนี้ช่างใช้ได้เลย <laughs> เริ่มใหม่เลยค
So here I am,
รัช
worst school in the country,
โอเคเราเล่นดีๆแล้วนะครับรอบต่อไป
whose alumni are nothing but.
โอเคก็ออกมาสูดอากาศหายใจนะครับหยุดการกระทำที่โหดร้ายสักครู่หนึ่งเพราะว่าโดนจับมาบ่อยเรายังไม่ชินกับการควบคุมนะครับไว้ค่อยเก่งๆแล้วค่อยไปท้าทายอะไรของเธอเนี่ย มีเรื่องใช่ไหมมีเรื่องอ่ะได้เอ้า ถ้ามันไม่มีอะไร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 อะ ต้องต่อยใช่ไหมต้องสู้กันหน่อยนะต้องสู้กันหน่อยต้องสู้เนี่ยเตะซ้ำเตะซ้ำเตะซ้อนหลับไปเลยอย่าดิ้นรนอย่างนั้นอีกอย่ามาทะเลาะกับฉันฉันเป็นนักเรียนเกรียนเทพกะเตะค้างเลย พอใจยังไม่พอใจใช่ไหมนี่เตะให้หมด อย่ามองฉันอย่างนั้นฉันเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่อารมณ์ร้อนไปหน่อย <laughs> มืดโอเคเราอยู่หน้าก็ <laughs> เปลี่ยนเรื่องเร็วมากเราอยู่หน้าหอพักชายนะครับโอเคก็อ่ะ วัด หรือจะเอาใช่ไหม แน่ใจนานมันจะเอาด้วย ได้จัดไปโอ้โห หลายตัวเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่ากดอะไรเดี๋ยวกดค้างกดค้างคือบล็อกบล็อก บล็อกนี้ตบตบตบต่อยต่อยหน้า มาสิมาตามก้นมาเลย อ้าวขวาขวาแล้วกดอึ๊บอึ๊บ กดลำพานเนี่ย เฮ้ยต้องศึกษาปุ่มให้ดีนะกด R กด R คว้าไว้ไหมคว้าแล้วก็กดซ้ำซ้ำซ้ำโอเค R คือการ จับตัวศัตรูไว้นะครับแล้วเคลี้ยงอ่ะโอเค หลายอย่างไว้เล็บโอเคเตะมันเอาตอนที่สู้กับ อันธพาลสู้กับอันธพาลคือยังไง คือมีกี่ตัว เชียร์ไปเลยเชียร์ไปเลยไม่ต้องสู้กับฉันนะ ที่เหลือโอเค1-1นะ1-1เป็นผู้ชายต้อง1-1นะจ๊ะโอเคปะ นาฮูมิเลตเด bully คืออะไรวะคลิกขวา คลิกขวาเพื่อที่จะ space ฮะ คืออะไรวะ target with to bring the society อ๋อเล็งเป้าไหมเล็งเป้า อ๋อโอเคโอเคป้องกันตามเป้า ถ้าเห็นปุ่มหมัดตรงนี้ให้กด space แล้ว นี่พ่นน้ำลายอัดหน้าโอเคล้างหน้าให้นะจ๊ะสิวฝ้าจะได้หายโอเคปะ โอ้มันเยอะนะระบบเยอะนะเกมนี้อาจารย์เป็นไรไปตัวเธอ สุดขาตัวเองล้มหรือไงเนี่ย อุตส่าห์ฟอกหน้าให้ขาวใส what the ตัวใหญ่ใช้ได้โอ้ what the โอ้ย นี่มันตัวอะไรคิงคองหรือไงเนี่ย what the พอแล้วแล้วไปนอนซะเถอะเปลี่ยนชุดได้แล้วไอเด็กใหม่ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนเองนะจ๊ะตัวเธอ
Aw, come on.
โอ้ไม่เอาหน่ายไม่ทำอะไรเลยสักหน่อย <laughs> มันหาเรื่องเองนะผมไม่เกี่ยวนะ โอเคก็รอดพ้น
Hey, you're the new kid.
เฮ้ยแกเด็กใหม่ แล้วเนี่ย
Yeah, what's it to you?
ใช่แล้วแก ล่ะ
Friendly, aren't you?
Give me a break, loser.
ขอพักหน่อยได้ไหมวะ
Hey, relax, friend. You're all pent up. Go easy if they put you on medication.
แล้ว แค่
They did to me.
ชวนคุยเฉยๆนะไม่ต้อง
Boy, they sent me insane.
That's fascinating.
คิดมากหรอกนะ
Now if you'll excuse me.
I said relax, friend.
หมอใจเย็นนะ
Get off, man.
Listen to me, tough guy.
ฟัง กูหน่อยสิอีดอก
You just arrived at the toughest school in the country, and I'm offering to be your friend.
นี่เป็นโรงเรียน ที่ <laughs> เด็กล้มเด็กเลวนะ
Trust me,
จ๊ะรู้เปล่า
in a place like this, you're gonna need friends. So it's up to you. You gonna play nice or what?
ถ้าเป็นเด็กดีก็จะมีเพื่อนนะจ๊ะโอเคปะ
Yeah, sure. So how about I show you around?
ให้ฉันจะพาเธอไปดูรอบๆแล้วกันนะรอบๆเหรอ โอเคจะมี What the อะไรโห มึงเอาได้ไหมมึงจะเอาได้ไหมขวาตัวปล่อยมึงจะเอาได้ไหมมึงจะเอาได้ไหมเอาเหรอ อะไรนักหนาวเนี่ยขอเวลากูพักก่อนไม่ได้หรือไง อุ้ยเอา what the อะไรเนี่ยมึงมาหาเรื่องกูอีกแล้วไหมมึงหลายตัวเหลือเกินอะไรวะเนี่ย อุ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรของมึง เจ็บตายไว้ซะเถอะ โอ้ยกูพักบ้างเถอะนะ ใครตื่นมาไหมมีใครตื่นขึ้นมาไหม ไม่มีใช่ไหมรูดซิปดิวะ โอ้ยตาเถอะโชว์กูเก่งในทำไมวะเนี่ย ถ้าเป็นสาวๆก็ว่าไปอย่างนะครับ นี่ไม่ใช่ พอเธอโอเคแถบเลือดเราเหลือครึ่งเดียว มีอะไรกินไหมอ่ะตัวเธอฮัลโหล ไหนพาไปดูรอบๆอะไรเหรอจ๊ะ What the turn on เปิด tv ได้ด้วย แล้วสัญญาณไม่มีเลิศค่ะเลิศ เลิศค่ะเลิศ แล้วเป็นหอพักที่เลิศมาก What the bulletin board อ่ะมีอะไรรายงานอะไรสำคัญหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษนะครับ <laughs> ช่างมันโอ้ตู้ขายน้ำได้ด้วยซื้อน้ำ ซื้อเพื่ออแดกแล้วโอ้เลือดเต็มเจ๋งมากเลยครัช
Also change your uniform if you don't want to get in trouble.
ให้เปลี่ยนให้ไปที่ห้องเธอแล้วเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าฮะ ห้องคือยังกากบาท นี่มึงยังไม่ตายใช่ไหมมึงเอาใช่ไหม เอาใช่ไหมโอ้โดน มา ลงถังไป เอาใช่ไหม นี่เป็นไงล่ะท่าสวยปะอ่ะเก๊กรอหน่อยถ่ายรูปหน่อย print screen แชะ สวยมากค่ะเลิศมากค่ะไปต่อดีกว่า โอเค ได้บทเรียนแล้วนะครับแต่ละคน มาแกล้งเรานะใช่ไหมเป็นโรงเรียนที่ เกรียนได้ใจจริงๆเลยเดี๋ยวได้เข้าไงวะอ๋อห้องนี้ปะ ยังคงติดถังขยะต่อไปปล่อยมันไปครับอย่างที่มันเป็น โอเคเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าโอเค เปลี่ยนชุดไหนอะจ๊ะ เอาฟิตเปลี่ยนเป็นชุดโรงเรียนเหรอ พาจาม่าอ่ะชุดนอนอ่ะอ้าว what the <laughs> ทำไมอ่ะอ๋อกด <laughs> ผมกดผิดอีกแล้วอ่ะเปลี่ยนชุดนอนอ่ะ โอ้โหชุดนอนเท่มากเลยอ่ะ custom ไม่ได้ชุดนักเรียนคือชุดนี้ ชุดนอนคือชุดนี้โอเคเปลี่ยนชุดนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคแล้วไงต่อวะ space เอาไม่ได้เหรอ what the ต้องเปลี่ยนชุดนักเรียนเหรอ <laughs> ทำไมอ่ะใจร้ายเหลือเกิน <laughs> ชุดนี้มันเห่ยอ่ะ <laughs> ดูสีดูสภาพดิเห่ยมากเลย
Hey, how you doing?
เฮ้ยเป็นไงบ้าง
You must be the new kid.
เด็กใหม่ใช่ไหมเนี่ย
I'm Pete. Pete Kowalski.
ฉันคือ
Jimmy Hopkins, and don't ask how I'm doing.
ปี อะไรกี้ กี้สักอย่างหนึ่ง
I've been here 5 minutes and already people want me.
ไม่สนใจ ปีกี้กี้คืออะไร
Even my parents didn't hate me this quickly.
พ่อแม่ฉันเกลียดฉันนะ เนี่ย
Well, welcome to Bullworth. It's a dump. Great. I've been expelled from anywhere halfway decent.
ผมรู้สึกว่า พระเอกเตี้ยนะแต่คน
Yeah, I've been expelled from anywhere halfway decent because I'm really bad.
อื่นรู้สึกเตี้ยกว่าเดิม <laughs> เตี้ยกว่าพระเอกอีกนะเนี่ย
Give up the tough guy act, pal.
Hey man, what's your problem?
Well, ADD primarily, but also life, my parents, this school, Western civilization, but really, honestly, enough about me.
เราปล่อย มันทะเลาะกันไป ให้บ่นไปเรื่อยๆนะครับ เราเป็น เด็กใหม่แล้วไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่า
Oh, I see you've met the dorm's mascot.
เกิดอะไรขึ้นกันแน่
Ladies and gentlemen, I give you Femboy, the girliest boy in school. Petey, haven't you got some imaginary friends to go annoy?
คือพวกนี้ต้องเป็น เพื่อนเราหรือไงเนี่ย
Why don't you leave me alone, Gary?
ดูหน้าแต่ละคนเราไม่ยากเลย
<laughs> Look at you! Leave me alone, Gary. I'm really self-important now that I finally hit puberty.
แกลลี่เหรอชื่อแกล ลี่เหรอ
What's your problem? I'm just being nice to the new kid as he
นี่เรียกว่าดีใช่ไหมเนี่ย
passes through Bullworth on his inevitable journey to prison.
นี่บอกว่านายดีกว่าเด็กใหม่ใช่ไหมเนี่ย
Look, I gotta unpack.
แต่ฉันไม่ สนใจฉัน
Would you guys mind getting out of here?
เป็น
<laughs>
<laughs> เด็ก เกรียนนะจ๊ะ
Oh, now look what you've done, Pete.
ฉันจะ
Jimmy can't stand you already.
ไม่ ใส่ใจ อ่ะลาก่อยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องมองหน้าฉันเลย กด R เพื่อที่จะ save โอเค save ได้ด้วยโอเค left alternate save โอเค save ไปหนึ่งครั้งนะครับ 0.85% ยังเหลือเวลาเล่นเกมนี้อีกยาวไกลนะจ๊ะโอเคก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวนะ ก็ก่อนที่จะจบ part นี้ขอเล่นอะไรสักนิดนึงได้ไหม จำได้มีสักอย่างแถวนี้นะผมจำได้นะอะไรคือซ่อน What the ซ่อนเห็นเขาเปล่าเห็นเขาเปล่าตาบอดหรือไงไม่เห็นเขาเนี่ย เองอาจจะมีเรื่องนี้ใช่ไหมอยากใช่ไหมจับ ลงถัง แล้วไอ้ข้างบนนี้กดยังไงอยากกดข้างบนได้อะ กดข้างบนยังไงอะไอ้ระฆังเนี่ยอ๋อนี่ไงเจอแล้วก่อนไปนะครับ ทุกคนไฟไหม้ ก่อนอื่นก็ก่อนจบ part นี้ขอถ่ายรูปคู่นะโอเคไปแล้วครับถ่ายรูปคู่แชร์ โอเคก็สำหรับวันนี้กับ bully ขอจบแค่นี้นะครับไว้ต่อเขาหน้า ผมยกกันใหญ่เลย โอเคเพื่อนเรามีเพื่อนใหม่อยู่ถ้าเข้าถังขยะแล้วคันหัวแป๊บนึงนะเจ๊ ก็ไว้พบกันใหม่คราวหน้ากับเกมนี้นะครับ แต่ละว่าแต่สั่น ขาเดินสั่นจะเป็นอะไรเป็นพาร์กินสันยังไงจ๊ะ สั่นทั้งตัวเลยจ้ะตัวเธอ เป็นไรจ้ะตัวเธอ หายสั่นแล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นหน้าฉันแล้วหายสั่นเลยอะตัวเธอ โอเคช่างมันนะครับไว้คราวหน้ามาต่อใหม่จริงๆแล้ว ก็ see you next time ไปละบ๊ายบาย เย้ เย้